ของชาวเวียดนามฟู แต่ก่อนที่จะชิมอาหารนะครับ มาที่โต๊ะเนี่ยจะบอกว่าตามโต๊ะเขาจะมีน้ำอย่างนี้ครับถ้าเกิดย้อนความเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วผมมานะครับ ผมรินขวดนี้ใส่แก้วแล้วกินเบื้อกเบื้อกเบื้อกเลยครับ จริงๆแล้วก็คือ เหลา เหลา เหลาเนื้อ
ก็คือเหล้านั่นเอง
เหล้าเหลาเนื้อก็คือเป็นเป็นวิสกี้เป็นเหล้าครับ แล้วเขาจะมีเป็นแก้วอย่างนี้นะครับ เป็นแก้วอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง เราก็จะลองชิมนิดนึงครับไม่ได้ไม่ได้กินจริงจังนะครับ เดี๋ยวผมขอเอ้ยผมเรียกผมคุณผมจะเรียนคุณถ่ายผมนะ
อ่ะพี่เดี๋ยวผมผมนิดให้ พี่เอามุมไหน
มุมมุมนั้นแหละให้เห็นคนข้างหลังด้วย ให้เห็นว่าเป็นเดียเป็นฟูไงเฮ้ยไม่ไม่ใช่ถ่ายให้เห็นตอนรินนี่ดิ วางดีวางดีกว่าไม่เป็นมุม ไม่ได้เลย
นี่ไง
มันเตี้ยไป
ก็นี่พี่ลุกขึ้น นี่ไง ได้ไหม
ได้ไหมคุณดูดิไม่เอานี่ออกมานี่ออกมา อันนี้ออกออกนี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ชัวร์ ออกเลย ไม่ได้เว้ยช่วยดีกว่าช่วยดีกว่าช่วยช่วยวาง เดี๋ยวว่าไอ้ไปแกะเดี๋ยวผมเสียวตก เอาละ มุมผิดไปนิดนึง ห้ามห้ามโดนโต๊ะนะโอเค
หัวพี่ขาดเลย
ไม่เป็นไร
พี่ต้องนั่งเหยียบไปทางนู้นหน่อย โอเค ใช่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 
ก็ เขาก็จะมีแก้วอย่างนี้ครับผมรินให้อูชิมก่อนครับ เป็นกึบๆเลยมีตามโต๊ะเลยนะครับอุ้ยตก
พี่ไม่เอาขาตั้งกล้องพี่ออกมา
ผมลืมเอามาอยู่ในอยู่กระเป๋าใบนู้น
เอาของผมไหม
ไม่ของคุณจะถ่ายไม่เหรอ
ผมตั้งได้ ผมตั้งง่ายผมพี่อีก
เอาดิ ไม่ต้องเอามาดีพอดีแล้วก็จบแล้วดิ อย่าไปโดนแล้วกัน
เออพี่ต้องก้มๆหัวลงหน่อย
นั่นนะเปลี่ยนดีกว่า ต่อได้อ่ะนี่ดูครับ
เนี่ยของผมตั้งได้สบาย เนี่ย
กดให้หน่อย
อะไรนะพี่
พอดีแล้วกดเลย นี่
ได้ของผมว่าแต่มันไม่ร่วงลงไปเรียบร้อย
อ่ะพอดีไหมกดให้ผมหน่อยแต่เหมือนตั้งอะไรบัง กดแล้วขยับแม่
หนึ่ง โอ้เป๊ะ
ไม่เป๊ะหรอกมันตรงนี้นิดนึง
เออ
โอเค อ่ะ นะครับ ก็ชิมครับ จริงแล้วเนี่ยเวลา เดินทางมาอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะลอง ชิมอะไรที่เป็นแบบ local ดูว่าท้องถิ่นเขาเป็นยังไงกันครับ ผมได้ข่าวมาจริงๆก่อนนี้ผมเคยอ่านเจอนะครับว่า เหล้าของเอ่อชาว เดียนเบียนฟูเนี่ยเขาอร่อยมาชิมกันรสชาติเป็นยังไงบ้างคงเหมือนเหล้ายี่สิบแปดดีกรีหรือเปล่า
เราข้าวเปลือก
เหล้าข้าวเปลือกมันเหมือนกับถ้าเกิดใครเคยกินสุรา บางยี่ขันนะใช่ไหม เขาเรียกว่าเป็นแบบ
ยี่สิบแปดดีกรี
ยี่สิบแปดดีกรีอ่ะ รสชาติอย่างนั้นเลยครับเป็นเหล้าเหล้าข้าวเปลือกออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ มาเดียนฟูก็จะลืมชิมครับแล้วก็สำหรับผมนี่ วันนี้จะตั้งใจชิมอาหาร แบบของชาว เดียนเบียนฟูแล้วก็ตั้งใจวิจารณ์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าปกติแล้วกินไปคุยไปโอ้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่เดี๋ยวรออาหารมาครับเจอกันอีกรอบนึงนี่ครับ จบแค่เราตรงนี้ก่อนเอาฝากปิดเลย
มาแล้วพี่
ชิมค่ะ
อ๋อทำ
โอ้ผัดเต้าหู้เลยสุดยอดเลยนะ
ทำเหมือนเดิมเลย
เหรอ
นะฮะ
ถูกใจดิ
ไม่ถึงที่ผมมาทันไทยตรงนี้เลย กดถ่ายหน่อยเงยหน้าอีกนิดนึง เป็นอาหารพอแล้ว
โอเค
อืมนี่ครับ ชิม กินข้าวแล้วก็กลับไปนอนครับชีวิตไม่มีอะไรมาก
โอ้นี่ผงชูรสนะพี่นะ
ใช่ นะครับอาหารจานแรกนะครับที่เข้ามานะครับก็คือเป็นเห็นป่ะบอกดิอีกรบกวนอีกทีเห็นไหมตรงนี้
เห็นครับณจุดนี้นะโอเค
นี่ เป็น เครื่องในครับลวกลวกในภาษา Vietnam ก็คือหลวกหลวกก็คือลวกนี่เองครับก็บอกบอกเลยว่าหลวกแล้วเขาก็จะใส่ซาวใส่พวก ผักแล้วก็ถั่วงอกมาให้ครับแล้วก็ เครื่องจิ้มนะครับอันนี้ก็มี เป็นผงชูรสกับน้ำตาลทรายแล้วก็มีมีเกลือไม่ใช่เกลือคล้ายๆกับเป็น ผงชูรสน้ำตาลทรายนะแล้วก็มีพริกแล้วก็มี อย่างนี้ครับที่ที่เด็ดก็จะเป็นอย่างนี้ครับมะนาว จะเป็นใช้ส้มนะมะนาวบีบลงไป เรามาแบบบ้านเขาก็ลองกินแบบเขาดูครับเอาตะเกียบคนสักหน่อยครับ น้ำจิ้มก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มอีกทางก็คือเป็นเนื้อม้ำก็เป็น น้ำปลา
น้ำพริกน้ำปลา
ปลาพริกครับนี่ผมจะลองชิมนี่ก่อนครับ เครื่องในลวกนะครับ จิ้มน้ำจิ้มพื้นเมืองเขานะครับเป็นยังไงบ้าง อืม
เป็นไงบ้างพี่
อร่อยไม่มีคาวเลย
เหรอ
อร่อยใช่ไหมอร่อย จานนี้ก็ประมาณหกสิบบาท
อร่อยว่ะ
กับข้าวจานละประมาณหกสิบบาทถ้าเกิดเป็นผัดผักแบบที่ไม่ใส่ หมูก็คือไม่ใส่พวกถิดถิดก็คือเนื้อ ถิดแถวก็คือเนื้อหมูถิดบอถิดเนื้อวัวไม่ได้ใส่นะ
โอ้พี่อันนี้ชุดใหญ่อะไรไม่รู้
นี่ครับผัดเครื่องในครับ ผัดเครื่องในในสูตรของที่ เดียนเปียนฟูนะ ชิมครับนี่ก็อาหารกินกับข้าวทั้งนั้นนะครับนี่ ผมตั้งใจมาชิมเลยครับวันนี้ อืมแปลกครับเครื่องในสดๆผัด ใส่มะระ แปลกครับเครื่องในผัดมะระไม่เคยทำ กลับไปผมจะลองทำชิมดู อืม มะระสดขม มะระขม
ผม ต้องจิ้มกับอะไรเปรี้ยว
อืม ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ
ๆว่าอันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่า
<laughs> จบ
คือเขาแนะนำมาผมก็ลองลองชิมเขาดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ยังมีผัดเต้าหู้ที่ครั้งที่แล้วเนี่ย จำได้มาอาจารย์ชัยแล้วกินแล้วอร่อย สั่งแล้วครับเดี๋ยวมา
มาแล้ว
อืม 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 มันมันผิดตั้งงี้มันบัง
บังอะไรพี่
บังบังกล้องมุม <laughs> อ่ะพิมพ์
นี่แบบ
นี่ครับเต้าหู้ที่ สองปีที่แล้วที่ผมเคยสั่งชิมรสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกินดีกว่าให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ผัดเต้าหู้ของเดียนเบียนฟูหน้าตาจะออกมาอย่างนี้ครับ ผมก็ทำไม่เป็นนะก็เอามะเขือเทศดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลียนแบบ เอามะเขือเทศนะมา มาต้มให้มันเละๆนะครับแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปนี่คือไม่ต้องไม่ได้ใส่หมูไม่ใส่อะไรนะแล้วก็เป็นเต้าหู้ลง
พี่เข้ามาแล้ว
แล้วที่นี่เขากินข้าวสวยอย่างนี้ครับเห็นไหมครับกินข้าวสวยผมก็จะตั้งตรงนี้นะครับจะได้ไม่บังกล้องตอนผมตั้งนะครับ
สปริงโรลที่ผมชอบ
นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเกี๊ยวอ่ะ
แหนมเนือง
ไม่ใช่
ปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอดนะครับ แล้วก็นี่เป็นเครื่องในครับผมจะรีบกินนิดนึงเพราะเครื่องในเดี๋ยวมันจะ เย็นแล้วไม่อร่อยแล้วนี่ก็คือปลาปลาภาษา Vietnam คือ กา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 นะครับกาก็คือปลานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากาก็คือไก่นะครับเสียงเอกเสียงหนักๆก็คือไก่ ตอนนี้เป็นเครื่องในครับนี่ครับอาหารมื้อนี้ของเดียนเป็นฟูของผมก็ตกประมาณสัก สี่ยี่สี่ ยี่สิบสี่ สี่ทั้งหมดก็สิบสองสองอีกสามก็สิบประมาณไม่เกินสิบไม่เกินสี่ร้อยบาทนะมื้อนี้ครับ โอเค ผมยังกินไม่ถนัดผมขออนุญาตวางนะครับ แล้วก็ คุยกันต่อไปครับ วางปุ๊บมันจะพอดีปั๊บเลยครับ เพราะว่า นะพอดีไหม
จับเลยท่าน
อืม ขออนุญาต ทำตัวเป็นคนท้องถิ่นสักแก้วหนึ่งมา พอนะ
หมดแล้วพี่
ข้าวเยอะนะเนี่ยสามสิบบาท ข้าวเยอะ เห็นแล้วหิว ใช่ได้นะอันนี้อร่อยอู้ ปลาเป็นไงบ้าง
อะไรนะพี่
เดี๋ยวผมต้องถ่ายเมนูไปดูมันมีแปลให้ด้วยไง มัน
ไปดูอะไรพี่
วิธีไอตัวเมนูอ่ะ มันรู้ว่าทอดคืออะไรนึ่งคืออะไรเงี้ยมันแปลให้ภาษา Vietnam ไง ไม่ถ่ายวะ อืมต่อ มีสปริงโรลมั่งเป็นไงมั่ง จิ้มกับอะไร
ไม่ต้องจิ้มเลย รู้เรื่องเลย
ไม่รวม ไม่ถูกใจฮะ มีช้อนบอกว่า
อ๋อ จิ้มอ่ะ
ใช่ ดู
ขอช้อนเขาหน่อยพี่เนาะ